ว่าแต่เจ้าของไลฟ์บ่ได้ บ่แม่นเจ้าของบ่ทันลองขึ้นบ่น้อ หมายถึงลงคลิปอันนั้นยาวนี่บ่ คือเห็นลงคลิปอันนั้นอยู่ คือเห็นลงคลิปสั้นหลายอยู่ หรือบ่ทันได้ลงคลิปยาว บ่ทันได้เป็นแม่นบ่ คลิปยาวก็ตรงนั้นเด้ ตรงที่เฮากดก่อนเฮาจะลงคลิปสั้นแม่นบ่ เฮากดหม่องอันเครื่องหมายบวกแม่นบ่ มันก็จะมีไลฟ์สด แล้วก็จะมีช็อตแม่นบ่ มันก็จะมีวิดีโอ แล้วก็มีโพสต์แม่นบ่ โพสต์นี่คือชุมชน คือโพสต์ชุมชน ถ้าเฮาอยากโพสต์ชุมชน เฮากดหม่องโพสต์ มันก็จะไปชุมชน ถ้าเกิดเฮากดหม่องวิดีโอ เฮาก็โพสต์คลิปยาวเฮา คลิป 3-4 นาทีเฮานั่นล่ะ คลิปนาที 2 นาทีเฮานั่นล่ะ เพิ่นเอิ้นคลิปยาว แต่ว่าถ้าเกิดคลิปช็อตเฮานี่ เฮาก็กดหม่องช็อต ว่าอยู่บ่ค่อยเห็น บ่เห็นเพิ่นลงคลิป ปอมแปม เบิ่งปอมแปมก่อน ปอมแปม เด้ ก็ยังเห็นมีคลิปยาวอยู่เด้ล่ะนี่ เอ๊ะ เพิ่นก็ลงได้อยู่เด้ล่ะ จ้า โพสต์อันนั้น ภาพนั้นซื่อๆ ดอก ภาพอันชุมชนซื่อๆ ดอก ทำปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เฉยๆ โพสต์นั่น โพสต์ชุมชนนั่น คำว่าโพสต์นั่น เพิ่นสิไปอยู่หน้าชุมชน ภาพนิ่ง บ่ได้หยังดอก เฮาก็ไปโพสต์ม่วนๆ ไปซั่นล่ะ ภาพนิ่ง คำว่าโพสต์นั่นแหละ ภาพนิ่ง มันจะมีวิดีโอ แล้วก็ช็อต แล้วก็โพสต์เนาะ ถ้าเฮาโพสต์ อันหม่องโพสต์เนี่ยมันก็สิไปชุมชนเฮา
What's Brian's wife's name? Isn't it?
จิต ลงช็อตหลายๆ ไปหาเอาที่แบบ เสียงกระแสกระแสมาลงจักหน่อย ต้องไปไว